อ้าวมาพอดีเลยครับผม จากคลิปที่แล้ว สวัสดีท่านผู้ชมครับผม พบกันคลิปที่สองครับ สายันจัดเฮ้ย โอ้มาแอบอยู่นี่เอง จัดเฮียบเลยครับจัดเฮียบมาเลย เอาเดี๋ยวให้เสโต้จัดการ ทำไมไม่ติดเครื่องขับไปเลยอ่ะ เอาใช้บริการอีกครั้งครับ ทีมงานสำเร็จเสาปูน ญาติพี่น้องกันนี่แหละเรียกใช้กันได้ง่ายๆนะครับ อ่ะยันไฮดรอลิกก่อน น้ำหนักประมาณกี่ตันตะยัน ตัวเนี้ย อ๋อเฮียบเขามีตัวชั่งน้ำหนักด้วยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกดูเดี๋ยวจะดูรู้น้ำหนักครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาชมกันครับผม เอา เดี๋ยวจะขยับแล้วครับผม กี่ปีสายัน จอดกี่ปีแล้ว จอดกี่ปีแล้วคันนี้ หลายปีเนาะ
ไม่ได้
<laughs> จอดหลายปีอ้าวโอ้
โอ้หนักฝั่งนี้เนาะ
หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
หนักกว่าผมด้วยใส่ใส่
เอาเชือกมาอันหนึ่ง หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใส่ได้เก่งได้
อ๋อยกแล้วครับ โอ้ลอยแล้วครับ
ลอยแล้วลอยแล้ว
ระยะระวังเด้อ
มันล้อรถถังเลย มันล้อรถถังเลยนะ
แจ๋วแจ๋ว เรียบร้อย
โล่งเลยตัวนี้
ปิดตำนานแล้วครับผม เอ๊ะตัวนี้เหมือนมันมันมันตั้งยกสูงสูงต่ำได้มั้งไงล้อเนี่ยเนาะ
ไม่รู้เลย
เหมือนปรับได้ มาเป็นกระบอกไฮดรอลิกยื่นมา
ปรับได้บอกอ๋อนั่น
ใช่
แต่เดี๋ยวผมจะปรับให้มันสูงๆเลย
นั่นแหละ
เชือกตายไปเลย
เออ เอาเรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวมาดูครับผมว่าที่ผมว่า รถอัดรถไม่ไกล อยู่บางข้างๆสายันนี่ไม่ไกลจริงไหมครับผม อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เองครับ เพียงแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยตกลงราคากันไม่ได้ครับ สมัยนั้นเหล็กราคาถูกครับผมแต่เจ้าของขายห้าหมื่นห้านั่นแหละ ไม่ไกลครับบ้านสายันอยู่ตรงนี้เอง นี่ครับบ้านสายัน เฮ้ย เอา เออ เอาถึงแล้วครับ ตรงนี้เองเว้ย
เดี๋ยวให้พี่งานรถออกก่อนครับ
ไม่ไกลครับผมถึงแล้วตรงนี้เอง ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีซ้ำ เอา น้ำมันไหลร่วงนี่ น้ำมันไฮดรอลิก ฮะ
ชัดเด็ดชัดเด็ด ชัดเด็ด
อ่ะได้ชมช็อตเด็ดครับผม ต้องล้างไหมนี่
ครับ
ต้องล้างเปล่า
อ๋อเดี๋ยวเขาล้างให้
ให้ฝนล้างเลย
ครับ
เตรียมแล้ว
มาลุ้นกันว่า
ยังไม่
ลงแล้วเช็คแล้วนี่ถ้าโชคดีนี่ติดเครื่องวิ่งได้เลยครับ ถ้าระบบขับเคลื่อนไม่เป็นไรเช็คระบบเครื่องไฮดรอลิกสายันระวังนะ ระวังสายเบลขาดอันตราย
ก็ช่องดังกำลังมา
โอสิบมีสะเดาอีกแล้ว
สายันดูน้ำหนักดิเท่าไหร่ ฮะ
ครับนี่ครับ
สายัน
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
มองไกลมองไม่เห็น ประมาณกี่ตันพี่ฮะประมาณกี่ตัน สองตันห้าเอ็นเอ็นยกร้อยเนี่ยนะครับ ตันกว่ามั้ง ตันกว่า ประมาณตันกว่าเลย
แจ๋ว <laughs> เรียบร้อยเท่าไหร่
ครับ
ใครยกเท่าไหร่
ยัง
ยังไง ไม่แพงหรอกโอ้ยน้ำมันน้ำมันไหล
ไอ้นี่แหละกำไร
ฮะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ขายเป็นเป็นเศษเหล็กได้กำไรไหม สามหมื่น
ไม่ได้เลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้
พี่จะบอกราคาสิ
<laughs> ร้าน พ่อค้าขายเหล็กบอกว่า
ไม่รู้อะไรโตไปไหนแล้วนี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็บอกอะไรแกให้แกแม่หนึ่งเลย
อ๋อ ก็บอกเล็กดีเนาะ
ครับ จะไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายก่อน
น่ารักดี
ก็บอกน้อยนี่ตัวหนึ่ง
อืมมีกระบอกมาให้ด้วย
อะไรวะพี่ ตัวกันเลย
สายันแล้วแล้วแล้วมันมอเตอร์มีกี่ตัวเนี่ยมาปั่นตัวเนี้ย
มอเตอร์
ตัวเดียวเหรอ
อันนี้มอเตอร์ไอ้นู่นอะไรก็ไม่ปั๊มนะมั้ง
ปั๊มอ่ะนั่นแหละปั๊มปั๊มตัวปั๊มตัวเดียวปั๊มสองตัวกับตัวนี้หรือเปล่า
นะครับ ครับ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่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  น้ำมันมันไหลกลับ โอ้เนี่ยถ้าเครื่องติดนะนะแจ๋วเลยนะ เฮ้ยต้องลุ้นต้องลุ้น ต้องมีลองครับต้องมีลอง
เออมีหมายเลขเลย
ฮะ
มีหมายเลขด้วย
เรียกอะไร จี โอ แปด ซี เปล่า
ไอ เอ โอ เจ็ด ซี พี่
เจ็ดสี่
เจ็ด ซี
เจ็ดสี่
โอ ห้า ซี
ห้าสี่
ไอ้จิน อีวะ
เจ็ดเจ็ด ซี มันนั้น
เอาเรียบร้อยแล้วครับผมสำเร็จเสาปูนให้บริการ ทุกระดับประทับใจครับผม ทีนี้ก็เหลือแต่
แต่นี่มัน control ไฟฟ้านะ
อืม
มันมีคราบงูด้วยโอ้ช่องดังสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้มีช่องดังมาด้วยฮะ
ช่องดังครับ
มัน control ไฟฟ้ามันมันมันยังไงสยัน
ครับ <laughs> ยากเหมือนกันเนี่ย control ไฟฟ้า จะได้ซื้อ control ใส่ใหม่บ่
ไม่ต้องใช้ตัวแพบนข้างบนมันอะไรของเขา
ตัวไหน
แพบนที่นั่งขับอะ
เอาที่นั่งขับนะ
ชุดของเขาอะ
มันปวดหัวสายมันเยอะเกิน
มันซับซ้อนเนาะเราก็รื้อออกใช้แค่ที่มันจำเป็น
เรารื้อออกแล้วก็ครับนั่นแหละ มีทั้งระบบเซ็นเซอร์มีทั้งไอ้ระบบไอ้อะไรเราดึงเชือกดึงอะไรมัน
เพราะว่า เออ เราใช้แค่เดินหน้าถอยหลังกับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ก็พอแล้ว
อืมจบ
มันหมุนถอยหลังไม่ได้นะ
อืม
หมุนหมุนเดินหน้าอะไรถอยหลังไม่ได้
ไม่รู้
หมุนถอยหลังมันมันจะเดินไหม
ก็มันขยับแล้วเมื่อกี้
มาตัดแป๊บเดียวเองเสร็จเมื่อเช้าอ่ะแกมาจนจนจนสายแล้ว
เออใช่ อืม
ตัดแป๊บเดียว
นี่ครับ เรียบร้อยโอ้โหยอมรับเลยหม้อน้ำเขาเนี่ยมันมีมันมีโชคตรงนี้หรือเปล่าสยันเนี่ยโชคไหม เนี่ย
ยกขึ้นยกลงอ่ะ
อ่าไม่เหมือนปรับปรับใช่ล้อไอ้เนี่ย
ไม่สูงไม่ต่ำอ่ะ
เนี่ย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 
ไฮดรอลิกอีกตัวหนึ่งสองตัว
ปรับ <coughs> สองตัวมันปรับระดับล้ออ่ะเหมือนพวกคูโบต้าน่ะ
ไม่แต่ ไม่ไฮดรอลิกไปกับเขาก็เยอะเหมือนกัน
อืม เพราะว่ามันจะปรับล้อให้ล้อมันสามารถ
ตัวนี้ผมว่าจะเป็นยกคอนี่ปั๊มยกคอชัวร์เลย
ใช่
เนี่ยเพราะเป็นเนี่ยเป็นตัวแม่ปั๊มเนี่ย
อืม เออ
แล้วนี่ก็น้ำมันเข้า
ใช่
ตอนนี้คือสายแรงดัน สายออกไปหาตัว control นั้น
อืม
เราก็ซื้อ control
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นเอาแบตเตอรี่มา ชาร์จเครื่อง <laughs> เฮ้ยน้ำมันเครื่องมีดิ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ท่วมน้ำนะ
ในวันนั้นก็สยังก็เช็ค
เออ
ไปเช็คหลายรอบแล้วไปดูไปดูหลายรอบแล้วจ้ะ
ผมก็ดูก็ปกติพ่อผมนะ
เฮ้ย ดีไม่ดีแบตเตอรี่น้ำมันใส่สตาร์ทติดขึ้นมาทำไงเฮ้เลยเว้ย
ไม่เพราะตอนนั้นเขาขับลงดิ
ใช่
คือลงมาแล้ว
เนี่ยน้ำมันเครื่องยังอยู่เลย
มันก็ปกติ
ฮะ
มันก็ปกติเลย
นั่นแหละ
ถ้ามันมีน้ำมันจะต้องเป็นอีก
อืม
อีกแบบหนึ่ง
มีน้ำก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ไอ้นี่
นั่นแหละ
ปั๊มหัวสูงด้วย
ปั๊มใหญ่เนาะ
ครับ แต่เทอร์โบเนี่ยต้องไปซื้อมาใส่ใหม่
เราไปหลายรอบ
มันเสียเหรอ
มันไม่หมุนเลยมันแข็งก็ต้องถอดมาล้างใหม่
เอ๊ะ ล้างมั้งลองล้างดูก่อนไหมสยัน
นี่มันติด
ล้างล้างล้าง
ตัวใบพัดมันงี้บูทน่าจะดี ใบพัดมันเยอะมากเลย
เทอร์โบ
โบต้องไปซื้อมาใส่ใหม่
โอ้แต่ถ้าใบพัด ไม่จับสนิมหรือว่ามันไม่สนิมไม่กินเนาะมัน
ครับแล้วถอดมาล้าง
เออล้างน้ำมันล้างอะไรโอ้ เครื่องนี่กินขาดเลยครับเครื่อง ถ้าเครื่องใช้ได้นี่ ไปซื้อใหม่นี่เท่าไหร่นี่ หูช่างดำ
หมื่นหก
หมื่นหก รุ่นนี้เลย
ไม่ใช่รุ่นเทอร์โบนะ
ไม่ใช่รุ่นนี้นะมันเป็นรุ่นธรรมดาเดี๋ยวนะหมื่นหกอ่ะ
ครับ
รุ่นนี้หายาก
นี่ผมก็ทำได้
อืม
แต่มันคือรุ่นนี้มันไม่ดีเพราะเป็นเนี่ย
สายพาน
สายพานตรงเนี้ย
อ่า
ครับมันไม่ดีเพราะเป็นสายพาน เมื่อใดชัดก็มีตัว
ตัดออกอย่างนี้ดูไปเหมือนมันน้อยแค่นิดเดียว
อืม
ปากนี่ต้องทำรถมานี่บ่ <laughs> ปากตู้น่ะ
อืม โอ้แต่ตูนนะก็ใหญ่เหมือนกันนะหนักเอาเรื่องกันนะ โอ้แต่นี่ห้องใหญ่เนาะ
ห้องใหญ่
ห้องใหญ่มาก ห้องใหญ่ครับ โอเคครับผมภารกิจ เอาเจ้าช่วงล่าง รถเกี่ยวข้าวเล็กนะครับ ลงใต้ต้นสะเดานะครับที่เดิม ที่เก่าเวลาใหม่ <laughs> ลงเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็เดี๋ยวสายันว่างก็จะ
จัดเลย
จัดเลยครับ จะได้เดี๋ยวถอด ตัวชุดเพลาออกก่อนจะได้ทดลองเครื่อง
กลับไปถอดชุดพวกสายไหนไม่จำเป็น
อืมเอาอะไรที่มันจะไม่จำเป็นพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรออก
กับเซนเซอร์
เพราะว่าเราใช้แค่
เซนเซอร์นี่ผมว่าใส่สวิตช์มันน่าจะใช้ได้นะพี่
เดินหน้าถอยหลังอะไรก็ใช้ได้นะครับ อืม เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแก่เวลาครับผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับติดตามคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ